สวัสดีครับอยู่กับ สาวดำซิ่งครับวันนี้พามา เล่นกับน้องแคทนะครับ เนื่องจากโควิดระบาดครับไปไหน อันตรายครับไม่ดีครับ วันนี้น้องจะไปเทหินครับ อยู่ มาจากโรงโม่แล้ว สงสัยออกมาตีไหนนี่ กี่เข้าแล้วบ่
กินแล้วค่ะ
ไอ้ว่าสิซื้อปิ้งไก่บ่มีว่ามึงหันนี่
ไปเลยบ่
ไปตีไหน
ฮะ
มาตีไหน
หกโมงเช้า
โอ้ มันนี่เศร้าสุดครับ วันนี้สามเที่ยวมาสั้น
เจ๊ล่ะ
ไล่ดักสิกลับบ้านบ่นี่
ฮะ
สิเข้าบ้านบ่
พอตอนไหนคะ
เข้าบ้านบ่
บอก
บ่เข้าเอารถไปไว้ไส สิไปทางไหนนี่
เข้าเข้าเอารถไว้ก่อนก็ได้
แต่ก็ต้องไปนี่ก็ได้แม่นบ่เขาก็ออกครัวไปบุรีรัมย์แม่นบ่ล่ะ
หรือว่าที่จอดไว้นี่ก็ได้ ดีพวกคนใส่
ได้ได้ไล่บ่
ฮะ
ได้ไล่บ่
มือใดคะ
ตอนขับรถใน ติ๊กต็อก
มือนี้ยัง
คู่มือได้ไล่บ่
ไล่ทุกแรง
นะ ตอนตอนขับรถได้ไล่บ่
บอกค่ะ
มันบ่ได้ไล่
มันอ่านคอมเมนต์บ่ได้
แม่นอันตราย
เดี๋ยวเขาก็จีที่บอกว่าเป็นอย่างเขาบ่อ่านคอมเมนต์เหรอ
มือยิงข้าว่าซั่น
เดี๋ยวเขาที่ทวง
เล่นเพื่อได้ถ่ายรูปให้ก็เสียเบียร์
ฮะ
เพื่อได้ถ่ายรูปให้
เสียเบียร์ไทยให้ค่ะ
ไปเจอใครนะอยู่บนรถ เอส เจ็ดร้อย เสียเบียร์ครับ
พี่เบียร์ไทยให้ค่ะ
ไม่น่าเลยเนาะ
บัวกล้าปฏิเสธเนาะ
อืมตอนหน้าต่อตาก็มันถ่ายเอาเนี่ยนะ คนนี้เป็นไผมาสั่น คือบ่เป็นคนอุ้มลูก
โอ้ยถ้าหนูดูโอ้ยถ้าหนูเห็นยูทูบคือจะถ่ายลงอยู่
เว้ย ว่ามันแสนวิวเดี๋ยวเดี๋ยวมื้อนี้สิเปิดช่องให้ ให้เอื้อยเปิดช่องเถอะ
สวัสดีค่ะวันนี้มาเจอรถใครก็ไม่รู้
เออนี่แหละเอาจริง
เฮ้ย
งานนี้เผาบ้านเผาเรือนค่ะ
เผาหดยุงเข่าคนเดียว
อืม
อย่าให้ได้เผาหดกันเอง เอาคือผมเป็นคนเดียวกันกับมือไองานแต่ง
เขาเป็นกะ
ก้าวไผ่ก้าวมันบ่
ถึงตาช่างนะครับ ต้องช่างเข้าครับ ช่างหินแล้วก็ส่งบินนะครับ มันเป็นวัฏจักรวงเวียนชีวิตครับ มา
อ่ะมานำบ่
บ่ สิมายังสำเทสำนีหนึ่งแม่นบ่
เอากันให้เราไปจอดบนโฮมนี่แม่นะจ๊ะ ขากลับมากะขี่รถขึ้นมา
มันหุ้ม
ไปเลยบ่
เอา ยกที่หนึ่งเริ่มขึ้นครับ ขี้โพขึ้นไล่เลย ขี้โพ
อย่าพาทุว่างหาก็กินข้าวกินน้ำอิ่ม
ขี้โพ ขี้โพข้างในครับอันนี้ส้มส้มเข้าครับ
ยัง ยังบ่ปล่อยยังบ่ปล่อยออกเลย
ส้มเข้าครับ
ยังบ่ปล่อยลมออก
นี่อาณาจักรภูเขาครับ ใช่ฝุ่นบ่
แม่ค่ะมีหินฝุ่น
อันนี้หินฝุ่น ตันยบัตร
จะมาอยู่ ลืมเหรอยัก
บ่เบิ้งบ่บินเลย ไปเอาคู่มือ อ๋อต้องเทไปนี่แม่ทางเลย ขับรถพ่วงอันผจญภัยเท่านี้เนาะ นี่ต้องวาด
พระเจ้าพาปีกองมากับปีกองพระเจ้าที่แล้ว อ๋อถอยที่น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 ี่ตรงนี้ วางกันไปอยู่
เออ รอบนี้เขาได้หมูครับ ยิ่งตรงครับ
ทำเซียนมันเรียนมารอบนี้
รอบนี้น้องแคทกินหมูครับ จิบจิบครับ เอามึงนี่นะ
ไปบ้างคะ
แล้วแต่ เอ่อหกโมงเช้านี่คือเร็วสุดของน้องไอ้สายสุดนะครับปกติตีสองตีห้าทุ่ม ต้องออกไปทำงาน ตาย ขี้เกียจตรงนี้แหละครับเวลาขับรถพ่วง เห็นคนยังขี้เกียจแทนเลยต้องมาถอดลูก ได้อาบน้ำมั้นี่
ฮะ
ได้อาบน้ำบ่
อาบค่ะอาบที่เช้าเลย
อาบเมื่อคืนนี่
เมื่อเช้านี้ค่ะ อ๋อเมื่อเช้านี่มาสายค่ะก็เลยอาบ
อันนี้ชุดเพื่อชีวิตมากครับ ฟรีสไตล์ครับเป็นชุดทำงานและชุดนอนไปในตัวครับ บอกว่า
เจ็บแขนก็ ผมเมื่อย
ถุงมือนี่คือจะบ่ได้จักเที่ยงเนาะถุงมือ ถุงมืออยู่บ้านมันก็เป็นถุงมือเชื่อมเว้ยมันก็บ่ถนัดคือเก่า
โอ้
แต่แป๊บเหรอ
อายุขึ้นให้เนี่ย
น้องทำแป๊บหายครับ ยกไม่ได้ แค่นี้ครับอาชีพรถพ่วงครับ ส่วนมากเขาก็รับจ้างที่เป็นเงินเดือนนะครับเงินเดือน เดือนหนึ่งเดือนละสามพันแล้วก็เอ่อร้อยละ ค่าขับก็เป็นร้อยละสิบ ประมาณนี้ สำคัญที่สุดครับอาชีพนี้ก็คนขับนี่ครับสำคัญที่สุดครับ อย่างช่างเอี่ยวจะซื้อรถ รถพ่วงมานี่อันตรายที่สุดก็คือว่า จะหาลูกน้องได้ดีไหม เพราะว่าต้องบอกก่อนนะครับว่ารถมันมีงวดครับเดือนละห้าหมื่นหกหมื่นไม่ธรรมดานะครับ แล้วไหนจะจ่ายลูกน้องครับ ไหนจะค่าสึกหรอค่ายาง เอาง่ายๆว่า ถ้าล้มมานะครับถ้าล้มหรือพลาดหรือชนมาเนี่ยครับ ไหนจะค่าซ่อม ค่าประกัน ไหนจะต้องเสียเวลาจอดครับแต่งวดคุณต้องจ่ายเหมือนเดิมนะครับ มันก็จะประมาณนี้นะครับไฮไลท์ที่สุดก็คือตอนนี้ครับ คนขับ บางคนเก่งก็เก๋า เก๋าคืออะไรครับเก๋าคือกินเถ้าแก่ครับ บางคนก็กินเถ้าแก่มีลูกเล่นเยอะแบบนี้ก็มีครับ เอ่อมีวิธีการ ไม่ว่าจะเป็นน้ำมัน หรือว่า เอ่อ เที่ยว อาจจะรับงานนอกเถ้าแก่ไม่ได้มาดูมีหลายอย่างครับ นี่ครับที่เถ้าแก่รถตายครับไม่รอด นี่ คันนี้ตลอดเลยครับตบฝาท้ายทีไรล็อก เออคือสิเซียนปะนั่น ดูน้องต่อครับ โอ้ ก็เทพเถอะวะ จังหวะเดียวครับตั้มเลย เซียนเถอะวะรอบนี้วะ
เรียนมาค่ะ
ต่อเบะเลยวะ เบิ้งห้อยหล่อบ่
เนี่ย คอยเบิ่งห้อยโลด
เบิ้งห้อยล่อนะครับมันจังสิได้ เอาให้ถึกสายเด้อ ตึงหมดเลย
เป็นอย่างที่บทนี้ อ้าววันนี้ยกขึ้น
โอ้ เซียนครับเซียน
เราไปเปิดทางทางมันต่อยาก
อันนี้เรียบร้อยครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับเอ่อเที่ยวต่อไปน้องต้องไปเอาทรายครับ
โอ้ยน้ำล้างมือไปมือล้างมือ
เดี๋ยวรอติดตามครับรอติดตามช่อง YouTube ครับเดี๋ยววันนี้จะเปิดช่องให้น้องครับ เจอกันคลิปหน้าครับเดี๋ยวติดตามคลิปน้องด้วยครับเดี๋ยวจะเปิดช่องให้น้องโทรศัพท์อาจจะไม่ชัดเจนไม่อะไรก็ขออภัยนะครับ